ารเจ็บป่วยเกี่ยวกับ Stroke เลย วันนี้ก็มีแขกมาเหมือนเดิมนั่นคือคุณสบายทิพย์นั่นเอง
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้มาหาพี่หมออีกแล้ว
มาหาพี่หมออีกแล้ววันนี้
<laughs> แต่ว่าวันนี้มีหลายเรื่องนะแต่เราจะคุยกันเรื่อง Stroke อย่างเดียว ก็เลยจะถามแล้วขอสัมภาษณ์ก็คือน้องชายที่ป่วยเนาะถูกไหมครับ ตอนนี้น้องชายเป็นไงบ้างฮะ
ค่ะ ก็ช่วยตัวเองได้แล้วตอนนี้แต่เดือนแรกอ่ะตอนแรกพูดไม่ได้
อืม
พูดไม่ได้แล้วก็ ประมาณสี่ห้าวันเนี่ยที่อยู่ไอซียู
ก็คือป่วยเมื่อเดือนกรกฎาเนาะไปเดือนกรกฎา
สามสิบกรกฎาใช่ค่ะ
ช่วงแรกๆคือพูดไม่ได้เลยเนาะ
พูดไม่ได้
ออกมาจาก ไอ ซี ยู แล้วไปรักษาที่ไหนนะครับ
ออก ศิริราชค่ะ
อืม
รักษาศิริราช
แล้วก็ แล้วก็เอ่อ ออกมารักษาตอนเดือนสิงหาก็คือนอนอยู่บนเตียงอย่างเดียวเลยไหมครับ
เดือนแรกนอนอยู่บนเตียง
อืม
ต้อง คือลุกไม่ได้เลยต้องต้องช่วยกันสองคนนะคะ
ดูแลเดือนหนึ่งเต็มๆพอผ่านสิงหามากันยาเริ่มดีขึ้น
ดู ใช่ค่ะ เริ่มเริ่มดีขึ้นเริ่ม อาบน้ำเองได้เดือนที่สองเริ่มช่วยตัวเองได้ขึ้นมาระดับหนึ่ง
อืม แล้วอันอันนี้คือ
นี่ที่
รักษาที่ไหนบ้างฮะ
รักษาศิริราชแล้วก็
กับ โรงพยาบาลล่าสุดคือ
โรงพยาบาล
นี่ครับอ่านนึกไม่ออกแล้วครับ
ที่จริงน่ะที่จริงน่ะคือไอ้รักษาศิริราชแล้วทีนี้ก็ว่าจะย้ายเกษมราชแต่ไม่ย้ายก็เลยย้ายเข้าศิครินทร์เลย
<laughs> อ่าเล่า ก็ก็แรกๆคือเกษมราษฎร์เนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ย้ายไปศิครินทร์เพราะอยู่ใกล้บ้าน
เพราะอยู่ข้างข้างบ้านที่อยู่
อืมก็ที่ผ่านมาสามเดือนสี่เดือนกินยาตามหมอนัด
กินยา
ตามยากินยาตามหมอให้หมอสั่ง
กิน กินยาตามหมอสั่งแล้วก็สมุนไพรด้วย
มีมีสมุนไพรด้วยอ๋อ
ใช่สมุนไพรเสริมไปอีกด้วยเยอะอยู่
โอเคแล้วก็ ไปหาแพทย์ตลอดไหม
ไปตลอดค่ะไม่เคยเคยไปค่ะไม่เคยค่ะ
เคยขาดไหมฮะ เนาะเพราะพี่เพราะว่าเนี่ยพี่อยากให้คุณสบายทิพย์ช่วยพูดหน่อยว่า คนที่กำลัง stroke หรือ stroke ไปแล้วปีเอ่อ กำลัง stroke stroke ไปแล้วหกเดือน stroke ไปแล้วปีหนึ่งหรือสองสามปี ควรจะทำยังไงฮะ ข้อแนะนำ
ที่จริงน่ะคือส่วนใหญ่ก็อยากอยากให้ไปถ้าคนเป็นแบบแบบกล้ามเนื้ออ่อนแรงหรือ stroke ที่ว่าเนี่ยเนาะ
ครับ
แต่คือประมาณ สามเดือนหกเดือนแรกนี่สมควรที่จะเอาตามหมอนัดที่สุดเลย
สำคัญมากๆคุณหมอให้ทำอะไรบ้าง
สำคัญมากค่ะเพราะว่า คุณหมอก็จะให้กายภาพบำบัดบ้าง
อืม
ทำ หลายอย่างนะคะทั้งทั้งทำอยู่ที่ ไปกายภาพที่โรงพยาบาลกายภาพที่บ้านต่อ
ที่ ที่บ้านด้วย
ค่ะ หลายอย่างแล้วก็นี่คือคุณหมอจะแนะนำแล้วก็หลังที่สุดเนี่ย ล่าที่สุดที่ไปมาเพราะว่า
ล่าสุดเนาะแนวทางที่ศิริราช
ให้ไปที่ไปกระตุ้นสมองอีกทีหนึ่ง
คือคนที่เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงจาก stroke ก็คือสามารถกระตุ้นสมองได้ด้วย
ใช่ค่ะคือ อ่าแขนแขนยังไปไม่ได้อ่ะ
อืม <laughs> เหมือนเป็นคุณสมชัยเลยโอเค
แขนยังขยับไม่ได้ อ่าคุณหมอก็เลยบอกว่า ให้มากระตุ้นสมองเอาเครื่องไฟฟ้ากระตุ้นสมองอีกสัก
อืม อันนี้คือที่ศิริราชเนาะ
ใช่ค่ะสักสองสามรอบ
แล้วที่ศิครินทร์ได้พูดเรื่องนี้ไหมครับ
ศิครินทร์ไม่ได้พูดก็เรื่องกายภาพบำบัดอันนี้พูดเรื่องนี้แต่ละที่โรงพยาบาลก็ก็จะจะไม่เหมือนกัน
อย่างเดียว อันนี้รักษาสองที่ได้เพราะอะไรครับ
อ่า คือตอนอ่าตอนนี้คือบัตรคนพิการค่ะ
อ่าเนาะในเมื่อเราเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วได้บัตรคนพิการบัตรคนพิการมีคุณสมบัติยังไงครับ
ก็รักษาได้ทุกโรงพยาบาลนะ
ที่เป็น รัฐบาลรักษาฟรีได้ทุกโรงพยาบาล
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือสิ่งสำคัญก็คือพยายามให้ได้บัตรคนพิการถูกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็ไปรักษาได้สองที่
รักษาได้สองที่เพราะ
เราก็จะหายเร็วเป็นสองเท่า
ประกันสังคมที่หนึ่ง
<laughs> ประกันสังคมที่หนึ่ง แล้วก็รักษาที่ศิริราชอีกที่หนึ่ง
<laughs> ศิริราชที่หนึ่งค่ะ
เพราะว่าจริงๆเราป่วยครั้งแรกศิริราชอยู่แล้วแต่ถ้าไม่มีบัตรคนพิการเป็นยังไงครับ
ใช่ค่ะ ก็น่าจะจ่ายตังค์นะ
จ่ายตังค์ก็น่าจะต้องจ่ายตังค์เอาเนาะแล้วก็ที่ศิริราชก็จะมีแนวทางใหม่ๆ
เขาก็จะมีแนวทางเออเขาก็จะจะแนะนำดีค่ะคือคน
ให้ คือคุณหมอเขาอยากให้คนไข้กลับ
อยากให้คืน
หายสภาพ
ให้สภาพเดิม มากที่สุดนะ
มากมากที่สุด อืม
ประมาณนี้เพราะเขาก็คือให้ให้ความแนะนำดีมาก
แล้วก็อันนี้พร้อมไหมในเรื่องแบบแบบการที่จะไปเรียกร้องสิทธิ์สำคัญที่สุดคืออะไรนะครับ
ใบรับรองแพทย์ค่ะ
วันนี้วันนี้ได้อะไรมาบ้างเนี่ยดูซิ
วันนี้ไปได้มา
ให้มากี่วันอ่ะ
จากศิริจากศิริราชนี่
เขาให้มากี่วัน
ให้มาวันที่สิบเจ็ดธันวาสิบเจ็ดตุลาถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาเลยค่ะ
ถึง ขอยากไหม
ไม่ยากค่ะ
เราอธิบายเขายังไงครับคุณหมอถึงได้เขียนให้
อ่าที่จริงคุณหมอก็ให้มาแค่วันวันที่สิบเจ็ดวันเดียวนี่แหละแต่ว่าอ้าวคุณหมอ
เออ
คือจะไปขอเรียกร้องสิทธิ์อ่าประกันสังคมเนี่ยมันยังไม่ได้เลยคุณหมอช่วยเขียนราย
อืม
วันที่ถึงวันที่เท่าไหร่ให้ได้ไหม
สำคัญคือต้องเขียนให้พักแล้วคุณหมอเขียนให้ไหมครับ
อ่าสองเดือนสามเดือนก็ได้แล้วคุณหมอกรุณาด้วยเถอะ
คุณหมอก็เขียนให้
ว่าเออคุณหมอก็เลยเขียนให้สองเดือนกว่าๆนี่แหละ
ใช่
ค่ะ
ก็เดี๋ยวไอ้พวกเนี้ยเป็นเรื่องของกระบวนการเรียกร้องสิทธิ์เนาะกับนายจ้างกับประกันสังคมหายห่วงไหม มีใบรับรองแพทย์แล้ว
หาย หายหาย อ่าพี่หมอบอกว่าอะไรก็ได้ที่ถ้ามีใบรับรองแพทย์สำคัญที่สุดทีนี้ก็เลยไป
อืม
เก็บใบรองรับรองแพทย์ให้ถึงได้มากที่สุดเลยค่ะตอนนี้ไม่มีค่ะ
<laughs> เชื่อพี่หมอใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ พี่หมอว่าถ้ามีใบรองรับรองแพทย์มาชนะทุกอย่าง
<laughs> รับรองแพทย์มาชนะทุกอย่าง
ก็เลยเก็บใบรับรองแพทย์ไว้ก่อน
<laughs> เพราะงั้นไม่ขาดไม่หายเนาะ
ใช่ค่ะน่าจะเพิ่มไปเรื่อยๆเพราะว่ายังรักษาต่อเนื่อง
โอเคเนาะแล้วหวังหรือคาดหวังว่าคุณสมชัยจะจะเป็นยังไงบ้างหรือว่า
อ่าคิดว่าตามคือขานี่ก็คือแรงมาเยอะแล้ว
อืม
ยังแต่แขนแต่ก็ที่ไปหาหมอก็เหลือแต่ช่วงช่วงมือนี่ค่ะ
อืม
แต่ช่วงนี้ก็คือยกขึ้นได้แล้วแต่เหลือแต่ช่วงมือยังไม่กระดุกแต่คิดว่า ก็ดีมาแค่สามเดือนนี่ ก็ ก็เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปแปดสิบเปอร์เซ็นต์ละคิดว่าน่ะน่าจะมีสิทธิ์เป็นเหมือนเดิมน่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะเกือบอยู่
อืม
สูงมาก
แล้ว แล้วเอ่อก็คือร่างกายโอเคคิดว่าจะต้องดีขึ้นแน่ๆเนาะ
ใช่ค่ะ
จากการที่ ที่พี่สบายทิพย์ดูแลน้องชายอย่างดีเนาะ
อ่าดูแลแต่ตัวเขาขยันด้วยตัวเขาก็พยายาม speed ตัวเองคือเอ่อ เอ็กซ์ไซส์ของตัวเองบ้างอะ
อ๋อ
สารพัดทำเหมือนกันเขาก็ขยันทำเพราะใจใจสำคัญที่สุดนะคะ
อืม
กำลังใจที่สำคัญที่สุด
อ่ะ อย่างนั้นลองฝากคนที่ส่วนใหญ่อะคนจะมาดูเรื่องเนี้ยก็ต้องกำลังทุพพลภาพหรือทุพพลภาพไปแล้ว ลองให้กำลังใจหรือให้ข้อคิดต่างๆในเรื่องนี้การประพฤติตัวการกลับกลับคืนมาสู่ภาวะปกติการเรียกร้องสิทธิ์ลองลองบอกเขาหน่อยนะครับ
การเลือกเอ่อการประพฤติตัวคือที่จริงคือคือคนเป็นเป็น เป็น stroke หรือช่วยตัวเองไม่ได้เนาะก็จะหงุดหงิด
อืม
แต่ที่สำคัญก็คือจิตใจแหละค่ะคือเราก็คนที่ดูแลหรือก็ต้องพยายามเข้าใจหรือก็คือเราต้องอดทนบางทีบางทีคนเราที่ทำอะไรไม่ได้ก็จะโมโห
เข้าใจ แล้วถ้าคนที่เขาเป็น stroke แล้วไม่มีญาติไม่มีอะไรเลยทำไงดี
อ่าก็ต้องพยายามทำตัวเองให้
กลับคืนมาสู่อย่าให้เครียด
อย่าให้เครียดนะคะ คือที่สำคัญคือความเครียดนี้มันมันมันจะมันจะไปบั่นทอน ร่างกายของเรามาก
อืม
ยาขนาดไหนก็ช่วยไม่ได้ แต่
หยุดเริ่มที่ตัวเองเนาะ
ใช่ทำให้จิตใจเรานะคะคือแข็งแรงไว้แล้วก็พยายามพยายามช่วยตัวเองเท่าที่เราจะช่วยได้
อืม
อ่านั่นแหละเพราะกล้ามเนื้อเรามันก็จะค่อยขยับขยับขยันเราเราอย่านอนนิ่งๆถ้านอนนิ่งมันจะเป็นทำให้เหมือนคนป่วยต่อไป
อืม แล้วเรื่องเรียกร้องสิทธิ์
เรียกร้องสิทธิ์นี่ก็คือ ต้องไปหาแพทย์แหละค่ะแล้วก็ต้องไปรับรองแพทย์
ใบรับรองแพทย์นะ <laughs> เพราะแพทย์เนี่ยรักษาเราหายได้ด้วยแล้วก็ช่วยให้เราเข้าถึงสิทธิ์ต่างๆเนาะ
ใช่ค่ะไปรับรองแพทย์ แต่ถ้า ใช่ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็คือจะเอาใบนี้ไปเรียกร้องชดเชยขาดรายได้จากเจ็บป่วย
ใช่
แล้วก็ใบพวกนี้ก็เก็บเอาไว้ไปประกอบกับการยื่น
ทุพพลภาพ
คุณภาพหนักใจหรือว่าคิดว่าไอ้เรียกร้องสิทธิ์นี่ยังหนักใจอยู่ไหมครับ
ไม่หนักใจค่ะเพราะว่าใบรับรองแพทย์ถึงแล้วเออครบหกเดือนแล้วแล้วก็
เพราะ <laughs>
ค่าชดเชยขาดรายได้ก็น่าจะได้ตามใบแพทย์อยู่แล้ว
อืม
ค่ะ ไม่มีคิดว่าไม่มีปัญหาเพราะว่าใบแพทย์มีมาครบทั้งหมดตั้งแต่เป็นมา
อืมแล้วถ้าเขาแบบงงยังแบบเอ้ยไม่รู้จะเริ่มต้นจะจับหัวหัวต้นชนปลายยังไงทำยังไง
ก็ไปหาแพทย์นั่นแหละก่อน
ไปหาแพทย์ถูกไปรับรองแพทย์เท่านั้นเอง
ค่ะ ไปรับรองแพทย์ไปหาแพทย์
ส่วนอันอื่นไม่เข้าใจทำยังไง
ก็โทรมาหาพี่หมอนี่แหละให้ความปรึกษาได้
<laughs> หรือดูคลิปพี่หมอก่อน
ใช่ค่ะ
หรือดูคลิปที่คุณสบายทิพย์ว่า
อ่า ที่ที่จริงที่สบายที่พอพอจะได้ได้ง่ายขึ้นเนี่ยก็เพราะได้มาเจอพี่หมอโดยที่ว่าจากน้องสาวที่ที่ค้นดูตามตาม
อืม
YouTube นะคะเพราะว่าคือไม่รู้จักกันมาก่อนแต่แค่เราเราหาวิธีการว่าเราจะทำยังไงที่จะ
อืม หาผู้รู้
อ่า หาผู้รู้ที่เราจะเรียกร้องสิทธิ์ของเราที่คนป่วย
อืม
อ่าหรือคนเป็นไม่ไม่ได้ค่าอาจจะมีแต่ละหลายคนนายจ้างก็เหมือนกันบางทีนายจ้างก็อาจจะเข้าใจเราบางทีนายจ้างก็จะเอาเปรียบเราแต่ทีนี้เราก็ต้องพึ่งหาที่พึ่งว่า ผู้รู้จะทำยังไง นี่ก็จะมีใครก็พอดูแล้วปุ๊บแต่ตอนนี้ก็จะมีแล้วที่ฝ่ายที่ช่วยเหลือโดย ให้ข้อมูลทั้งหมดก็คือ พี่หมอบูรณ์ ค่ะเครื่องประกันทางจุดนั้นได้ดีมาก
แล้วถ้าสมมุติว่าคุณคุณสบายทิพย์แบบว่าทำเองทำสำเร็จแล้วลูกน้องได้สิทธิ์แล้วถ้า เอ่อมีคนถามคุณสบายทิพย์คุณสบายทิพย์สามารถให้ข้อมูลกับเขาเบื้องต้นได้ไหม
ก็พอได้เบื้องต้นเรื่องอะไรนี่แหละค่ะค่ะ
อ่าเนาะ เดี๋ยวอาจจะมาช่วยพี่หมอเป็นอีกแรงหนึ่ง
จ้ะ
ถ้าสมมุติมีใครเดือดร้อนแล้วแบบพี่หมอไม่อยู่ประเทศไทยไม่ว่างหรือว่าไม่สามารถตอบได้พี่หมอแบบ ให้เขาคุยกับคุณสบายทิพย์ได้ไหม
ก็พอได้ค่ะแต่เท่าที่รู้
<laughs> เอาที่รู้เนาะก็คือยินดีช่วยผู้ที่เดือดร้อนผู้ที่กำลัง
<laughs> ค่ะ ค่ะ ก็
ตกทุกข์ได้ยากเนาะ
ก็คิดว่าหลายๆคน ไม่ใช่แค่มันมันส่วนใหญ่เลยแหละประกันตนทั้งหมดเอาแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยแหละไปที่จะไม่ไม่รู้สิทธิ์ของตัวเอง
อืม อืม
แต่สบายทิพย์นี่ก็แค่ไม่รู้อะไรเหมือนกันแต่แค่รู้ว่าเราต้องได้ แค่นั้นเองแต่ถ้าแต่คิดว่าจะไปกรมแรงงานนู่นถ้าไม่ได้ไม่คิดว่าถึงว่า มันคิดว่าถ้าเราไม่รู้ตรงนี้มันก็จะยากกว่านี้เพราะเราต้องไปกรมแรงงานไปโน่นนี่นั่นหลายๆอย่าง พอมีทางรัฐ
อืม
ก็เลยประสานเลยน้องสาวบอกมาว่าเออนั้นอันนี้ไปยื่นตรงนั้นแล้วก็ติดต่อพี่หมอเอาอย่างนี้ เอาเบอร์พี่หมอมาเลยเพราะต้องไปเจอคุยถ้าทางโทรศัพท์ก็น่าจะไม่ชัดเจนนั่งคุยต่อหน้าน่าจะชัดเจนกว่า
เพราะว่าเราอยู่ใกล้กันด้วยเนาะเหมือนเราเคยแบบมีบุญวาสนาต่อกัน
อ่า ใช่ค่ะก็ ก็เผอิญมาก็อยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่ก็นั่งรถมาแค่ สิบห้าบาท
สิบห้าบาทเนาะนั่งรถไฟฟ้ามา
นั่งรถไฟฟ้ามา
ใช่ใครมาหาพี่หมอก็ ไม่รู้จักรถไฟฟ้าสายสีเขียวเอาไว้
อืม
เนาะ บี ที เอส สูงสุดสี่สิบสี่บาทยังไงเจอพี่หมอแน่ๆเนาะถ้าอยากให้พี่หมอช่วยอะไรมาพี่หมอแบบอิดออดไหม
ค่ะติดต่อได้ตลอดค่ะ
ไม่หมายถึงอิดออดแบบไม่อยากไม่แบบเฮ้ยไม่เจอไม่ยอมนัด
อ๋อ ก็ก็ไม่ไม่เคย ไม่เคยเจอคำปฏิเสธ
ไม่เคยเจอคำพิเศษ
พอโทรปุ๊บก็ติดเลย
อืม
อ่าพอโทรปุ๊บก็ติดทันทีเลยก็วันนี้ก็ก็โทร
อืม
โทรว่าเออ ว่าเดินได้หรือยัง
อืมมันเดินได้หรือยังแล้วก็เออวันนี้เนาะขอบคุณมากๆไหนเอามันเออ
ว่าจะแวะเออว่า เออ เออวันนี้ก็ได้
เอามาเอาเอาอะไรมาให้พี่หมอ
อ่า เอากระเช้า ครับ ทำว่าให้พี่หมอ
ครับก็ขอบคุณมากๆ
กินกับแกเออ
<laughs> เดี๋ยวพี่หมอจะรีบกินนะครับกินแล้วก็ มันก็จะไปสมานที่เท้าเนาะที่แบบโดนเหล็กทิ่ม
ค่ะ
ก็ประมาณนี้ฮะก็ขอบคุณมากๆสำหรับคนที่มานะครับอย่าลืมไปหาหมอเนาะถ้าคุณกำลังป่วยอยู่ไม่ว่าโรคอะไรก็แล้วแต่ไปหาหมอไปหาหมอแล้วสำคัญอย่าลืมไปรับรองแพทย์ติดขัดตรงไหนนะครับนายจ้างไม่เข้าใจยังไง ปรึกษาพี่หมอได้พี่หมอคุยทั้งหมดนะครับทั้ง ลูกจ้าง ผู้ประกันตนญาติลูกจ้าง นายจ้างพี่หมอก็ไปคุยให้ นะอย่างล่าสุดเมื่อวานพี่หมอก็ไปมาที่บริษัทหนึ่งของที่ทำอุโมงค์ นะไม่ต้องกลัวนะครับมีอะไรก็คุยกันปรึกษากันงั้นไปแล้วสวัสดีครับเจอกันครับ ครับสวัสดีครับ